เอา หมู่เจ้าแล่นทางนี้เตี่ย อันนี้ผู้ใดมาเทนี่แม่นหมู่เจ้าบ่ นี่นะคะพี่น้องคะ ออกจากบ่อดินแล้วค่ะเนี่ย บรรยากาศก็สิมีแต่ต้นบักม่วงเนาะค่ะพี่น้องคะ เพิ่นปลูกต้น เพิ่นน่าสิปลูกบักม่วงขายแหละค่ะพี่น้องคะแถวนี้ โอ้ เป็นเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตอนนี้ เลี้ยวขวาออกบ้านใดบ่าวเปา
จะไปซอยคำแดงคือเก่าครับ
เอ้า บ้านนี่คือวนเขาจั่งซี้วะ
ครับแม่
สิเอาไปไสลูก
เอาไปคำแดงครับผมครับ
ฮะ
เอาไปคำแดงครับ
อันสามเหลี่ยมหม่องแม่บอกวังเช้านี่ยามใดลูกละ
นี่นะครับ เดี๋ยวนี้แหละแม่ ผมสิไปลงให้เลยครับ
เอาไปนี่บ่
ครับ
เอาลงหม่องอันซื้อฮ่มนั่นเด้อ หม่องเคียมอูนั่นล่ะ
ครับ หม่องผมลงไว้แต่สุดก่อนบ่
ฮะ
หม่องผมลงไว้แต่สุดก่อน ที่ว่าสองรถ พ่อใหญ่หนุ่ยพาลง
นั่นล่ะ ลงคอรอนั่นล่ะ
โอเคครับผม
จ้า
ครับ
แล้วจะมาเอาเงินนะแม่
ครับแม่
ปลูกบักม่วงขายบ่จ้าแม่
เงินใส่แล้วบาดนี้
นี่แหละค่ะพี่น้องคะ บรรยากาศ ข้างทางก็มีแต่ต้นไม้ <laughs> แต่ว่าดีเด้พี่น้องคะ ต้นไม้หลายๆ จังซี้ อะไรบ่าวเปามองหน้าฉันทำไม อะไร
ไม่ได้มองเลยนะ
ฮะ มองหน้าฉันแล้วก็ยิ้ม มีหยังคะ ฉันสวยฉันแล้ว
<laughs>
แม่นวะ เดี๋ยวมองหน่อยหางตาเลย ไม่ชอบ เที่ยวเส้นนี้ตะโดนแล้วบ่เลย
ว่า ว่าไง
เพิ่งฮู้จักเส้นนี้บ่
เออ
บ้านนะคำแดงเนาะค่ะพี่น้องค่ะเขาเจ้านิยมปลูกต้นยางเนาะค่ะปลูกป่ายางเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
กลางหัว
ไงทวนทวนเต้ เออวันนี้หมวกนิรภัยอยู่ <laughs> ยาวไปยาวไป โอ้มันเป็นเฮ็ดเบิดบ้านพุ่นบ่เธอ สวนยางไหม
อืม
โอ้เขาว่าเฮ็ดเบิดบ้านคักๆโอ้ผู้ใดบ่มีสวนยางนี่เป็นไปบ่ได้เลยเด้นี่ <laughs> แม่นบ่ โอ้ย เขาเจ้าแสดงว่าเขาเจ้าสิเฮ็ดข้าวแต่พอกินเด้เนาะเธอ
อืม
ข้อยก็อยากเฮ็ดจั่งซั้นอยู่เฮ็ดปลูกข้าวเฉพาะพอกิน ที่เหลือก็เฮ็ดแนวมันขายได้ ถนนมันแม่นกว้างกว่าเส้นที่เราแล่นปีกายนี่บ่ฮึ
อืม
โอ้นี่บ่ฮอดหม้องเทแล้วบัดนี้
เออ
โอ้ เลาเลี้ยงวัวหลายตั่วนี่ โอ้บรรยากาศแบบดี ข้อยคือชอบแท้ โอ้เธอระวังหมาน้อยเด้อให้ฉันลงไปเบิ่งบ่เธอ
โอ้ยมันเรียนดอกนี้ขี้ไว้ขี้ตาย
บ่ข้อยย้านมันรู้จักผีกรถ
พูดหนังเรียน ครับคุณแม่ มันนั่นบักโอมเอากุญแจแม่โคไปนั่น
ถึงแล้ว
มานี่มันก็เลย
ดำแล้วนะคะพี่น้องคะ
หัวเก้าเอากุญแจมาขึ้น
โอ้บะเลี้ยงควายตัวนี้ค่ะพี่น้อง ถึงที่เทแล้ว
มันเอากุญแจแม่โคไปผู้เดียว ไปบ้านมาลีผู้เดียวมันเมื่อบ้าน กลับมาเนี่ยผมก็ทีนใส่ดินนี่ละ ครับผมโอเคครับ
เพิ่นนอนนาติเธอ
อ่า
บ่ค่อยมักแต่ว่าค่อยมักสวนเรา
มาบอกไป
อยู่แบบนี้คือสิมีความสุขดีเนาะ
เที่ยวเบาๆ
เรียบร้อยแล้วหนึ่งเที่ยวกำลังกลับไปบ่อนะคะ อันนี้มาจอดค่ะ
กลยุทธ์ไปกลยุทธ์มัน
ฮะ นะ มาเจอก็เสียเต้เนาะค่ะพี่น้องคะ โอ้ควรเกี่ยวงอนไปเลยค่ะ <laughs> ไปแล้ว กลับบอนะคะพี่น้องคะ กลับฝั่งเดิม แต่เมืองเขาสิสวนกับผู้ใดอีกเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> บรรยากาศแบบเงียบมากไม่มีผู้ใดบอกอย่างเลยติ <laughs> พูดจัดอะ เอาเธออาจจะระบีจังไดโดยวนี้ซุมื้อนี่
ก็ ต่อถังลมมาเนี่ย
โอ้อัดอยู่แม่นบ่เดี๋ยวนี้
อัด
นึกว่ามันรถบ่ได้อัดจระบีจักเที่ย
จระบีเบิดแล้วสิได้บอกมาให้เยอะ
เอ้าเจ้าคือมาบอกข่อยมื้อนี้
ลืมข้าว
ขนาดข่อยโทรมาถามอยู่ว่าเอาหยังบ่ ไม่เอาเพิ่นว่า จอดรับทรัพย์ค่ะพี่น้อง <laughs> เอาน้ำอีหยังอันเธอฉันเพิ่งเห็น
น้องหยังเขาเจ้า
น้องก็ยังเห็ดใหม่นี่ล่ะ
อืม
โอ้ หมู่บ้านคนขยันได้นี่ค่ะพี่น้องค่ะ ขยันก็ว่าคนขยันตีสวนยางก็มี บัดนี้ก็ มีอั่น แก้วมังกรมีป่าบักม่วงอีกพี่น้องค่ะบู๊ยเขาเจ้า ขยันทำมาหากินค่ะค่ะพี่น้องค่ะสัมพอให้เขามาเทดินอยู่บ่เซาเนาะบ้านนี่เขาเจ้าขยัน อีหลีมีแต่ผู้รวยๆพี่น้องค่ะ พูดนะพี่น้องเบิ่ง ป่าบักม่วงพี่น้องค่ะ ถึงบ่อแล้ว ถอยเขาไปเอาเนาะค่ะ โอ้ นี่นะคะพี่น้องคะ หมองเขาลอกดินเนาะค่ะ ป่วน ขับเองลงเที่ยวเอง เพราะว่าข่อยบ่ได้ซอยติ <laughs> แม่นบ่
อืม
มื้อนี้คิดว่าจะเอาจักเที่ยวค่ะ
จัก
จัก Oh my god เป็นคำตอบที่แบบว่า ดูลุ้น <laughs> เป็นคำตอบที่แบบว่าดูลุ้นมากนะคะพี่น้องค่ะ อะไร
มาหาหกเกี่ยวโอ้รวย
รวย
รวย
<laughs> รวยรวย
รว ย
<laughs> โอ้ย หาวอดวอดบ่ปีนฮอดปากเขาฮอดกล้องนะจ้ะฉันจะบอกให้นะจ๊ะ
มาหาหกเกี่ยว
นี่นะคะพี่น้องค่ะ มองกระจก ครบแล้ว ไปได้ เอาแสดงว่าพ่อนายกับบักซิ่งออกทางนี้แม่นบ่
อืม พี่ชาย ฮะ